อันนี้คือบรรยากาศนะครับอาจารย์จั้มศรีบูรพานะครับก็ ได้ทำการเจิมรถนะครับ อีซูซุ MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันแรกนะครับ
เอาเงินวางหน้า
คิวถืออะไรคะเนี่ย
อ่านี่นะครับ บรรยากาศคือจะเปิดประตูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
อันนี้ตัวใหม่เลยใช่ไหม อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมโอ้โห
ตัวใหม่ล่าสุด
อันนี้เป็นคันที่อันนี้เป็นคันที่ไหนของอาจารย์คันที่สองที่อาจารย์เจิม
ตัวทอง
สองไหม
ค่ะ
คันแรกครับ
คันแรกหรือเปล่าคะอาจารย์อันนี้น่าจะยังนะคะ
คันที่สอง คันนั้นอะไรรถเก๋ง
อเมร่า
อ๋อมิล่าอ๋อ
ใช่ไหม เออ
ค่ะใช่
นี่นะครับก็อาจารย์นะครับได้ให้ลูกศิษย์เนี่ยนำเงินนะครับมาวางไว้ที่หน้ารถนะครับ
เป็นเคสเป็นเคสของอาจารย์
เอ่อขออนุญาตทราบทราบความหมายนะครับอาจารย์ว่าทำไมถึงต้องนำเงินวางไว้หน้ารถครับ
เศรษฐีศรีบูรพา รถบรรทุกเงินบรรทุกทอง เคสบางอย่างอาจจะบอกไม่ได้แต่ ทุกคันทุกคันที่อาจารย์เจิม ร้อย บอกบอกกันเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็จะเอาเคส เอาเคสจาก ลูกศิษย์ เราเราเรารู้สึกดีไหมล่ะ
อ่า ครับผม
เงินทองจะเพิ่มพูน อันนี้อันนี้มีเงินมีเท่าไหร่
หนูไม่ได้นับประมาณสามหมื่นกว่า
ประมาณสามหมื่น อันนี้มีอยู่หกหมื่น เมื่อกี้สามใช่ไหมอาจารย์บอกว่าหกหมื่นนี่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 สามหมื่นใช่ไหมดูในกระจก
อ๋อสะท้อนนะครับ
อ่า
อ่านี่คือเคสของอาจารย์จั้มนะครับศรีบูรพานะครับ
เคสเคสเล็กน้อย
บรรยากาศนี่คือเจิมรถนะครับ อีซูซุ MU-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับอาจารย์จั้มศรีบูรพานะครับได้ทำการเขียนเลขยันอักขระนะครับ ลงบน กระโปรงหน้ารถนะครับ อาจารย์ครับผมสอบถามนะครับว่าเจิมเนี่ยเพราะอะไรครับ คือเจ้าของรถเขาอยากให้เจิมผมอยากทราบว่าเอ่อมีประโยชน์ตรงไหนครับ
ก็ เป็นสิริมงคล แก่ ผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะ เป็นการ เตือนอนุสติด้วย ของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อว่า รถพาหนะ เรือ หรือ เกวียนหรือราชรถ ก็จะมีแม่ยานางแต่ปัจจุบันเนี้ย สมัยเนี้ยรถเนี่ย เราบอกว่าแม่ยานางเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากแต่นี่คือเราถือเรายังเรายังถือเป็นทุนความเชื่อเก่า เรื่องของการเชิญแม่ยานางเพราะจริงๆแล้วแม่ยานางอ่ะเมื่อสมัยก่อนน่ะ เรือ รถนะราราชรถเมื่อสมัยก่อนหรือว่าเกวียนเนี่ยมันทำมาด้วยไม้ มาทำมาด้วยไม้ตะเคียน แต่ปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่มีแล้วว่าไม้ใช่ไหมครับเขาก็เลยเรียกว่าแม่ย่านางแม่ย่านางมาจากอะไรก็คือมาจากไม้ตะเคียนนั่นเองนะปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังมีทุนความเชื่อเดิมอยู่ว่ายวดยานพาหนะหรือรถเนี่ยแต่ที่เราขับขี่เนี่ยเราทำการเชิญแม่ย่านางลงรถนะก็คือว่าเอาเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจในการทำมาหากินของเราเองคราวนี้ อันนี้ที่อาจารย์จุนเจิมไปเนี่ยเอาแป้งจุนกระแจะเจิมไป อาจารย์ชักยันเป็นรูปองค์พระเนี่ย ชักยันเป็นรูปองค์พระนะฮะ เพราะว่าเราเอาพระพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไว้ด้านหน้ารถนะให้เป็นสิริมงคล อ่าแล้วก็ก่อนที่จะเจิมรถเนี่ย เราก็ให้ สตาร์ทรถสตาร์ทรถเพื่ออะไรเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนพลังงานนะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนพลังงานหรือเป็นการขับเคลื่อนพลังงานหยินหยางไว้ในตัวรถอ่าเป็นการประจุพลังงานไปอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อหรือแปลว่าเป็นคติชนที่เรามีความผูกพันกับครูบาอาจารย์กันมาคราวนี้ยันเนี้ยที่อาจารย์เจิมเนี่ยคือยันอะไรอันนี้เราเรียกว่าชักยันเป็นองค์พระแล้วกันเอาง่ายๆอันนี้ อ่านว่าอินะอันนี้อ่านว่าสวา อันนี้อ่านว่าสุอิมาจากคำว่าอิติปิโส ก็คือห่วงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณน่ะสวาก็สวาขาโตสุกสุปฏิปันโนนะแล้วก็นะโมพุทธายะคือหัวใจพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะประมาณนี้ ตกเยอะไหมไม่เยอะนะยังไม่เยอะนะ นั่งบนได้นะไปนั่งบน ของแท้ไหมนี่แม่ยานางนั่งบนรถแล้ว
อันนี้คือบรรยากาศนะครับเจ้าของรถนะครับกับอาจารย์จั้มนะฮะตอนนี้ได้ทำการเจิมนะครับทางด้านในรถครับ
ก็เป็นการเขียน อักขระเลขยันต์